ครบ3 วันแล้วปล่อยได้ เฮ้ยไม่ห่วงลูกเลย ไม่ห่วงลูกเลยอะ
เฮ้ยแม่อยู่ไหน
ครบ3 วันแล้วครับ วันนี้ก็จะปล่อย
เฮ้ย ไป
เนี่ยออกไปแล้วค่อยเรียก
เอ้ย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 ตัวใหญ่ด้วย
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันที่ฟาร์มอีกแล้วนะครับ พอดีมีลูกแกะคลอดตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน เพราะว่าเพิ่งคลอดเมื่อกี้เองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าการคลอดเป็นยังไง น่าจะคลอดแล้วสักแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีลูกน้องเรียก เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
เอาอาหารมาตักใส่กล่องมาให้มัน ลกก็เอาออกไปแล้วนะ
นี่ครับเพิ่งจะคลอดได้สักน่าจะไม่เกินชั่วโมงนะครับ
ใส่หมดเลย
เพราะว่า
มันมีแล้ว
ลูกยังอยู่เลยนะครับเนี่ย
เอามานี้มา
พอดีคนเลี้ยงเห็น ก็ลูกตัวเมียนะครับวันนี้ตัวนี้นะครับ ลูกตัวเมีย กินนมดีด้วย ตอนนี้ก็เอาอาหารเม็ดมาให้นะครับ อาหารเม็ดมาให้กินแล้วก็ ลูกก็กินนมดีนะครับ เพราะว่าแกะจริงๆตัวนี้ไม่ได้แกะสาวนะครับ ถ้าแกะสาวเนี่ยบางทีเนี่ยนมมันจะคัดแล้วก็จะไม่ให้ลูกกินนมนะครับ แต่ว่าตัวนี้ให้ลูกมาประมาณ3ตัวแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่3เป็นตัวเมียนะครับ ก็น่าจะคือปัญหาคือมันเลี้ยงลูกเป็นนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่เหมือนแกะสาวๆ ถ้าแกะสาวๆนี่ไม่ให้กินเราจะต้องจับ ให้ดูดนมให้ได้ครับ ไม่งั้นนมพอนมคัดเสร็จปุ๊บจะไม่ให้กินอีกเลยนะครับ เนี่ยการเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นม้าหรือแกะก็คล้ายๆกันนะครับ ต้องดูแลนิดนึง นะครับ ต้องโดยเฉพาะท้องแรกของสัตว์เนี่ยครับ ต้องค่อนข้างจะดูแลเลยแหละ ตอนนี้ลุงคนเลี้ยงก็เอารกไปทิ้งแล้วนะครับ
ไม่กินหรอก
ครบ3วันแล้วปล่อยได้ เฮ้ย ไม่ห่วงลูกเลย
โอ้ยแม่ไม่เอาแล้วเว้ย
เฮ้ย ออกไปไม่ห่วงลูกเลยอะ
เฮ้ยแม่อยู่ไหน
ครบ3วันแล้วครับ วันนี้ก็จะปล่อย
เอ้ย
จับดีระวังตกนะ
เฮ้ย เอาไป แม่
เนี่ยออกไปแล้วค่อยเรียก
เอ้ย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 ตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ย งง งง
แล้วไม่ใช่แม่เองกันละ
นี่ครับ ครบ3วันแล้วปล่อย ให้มันสัมผัสโลกภายนอกบ้าง วันนี้ก็ฝนไม่ตก ยังงงๆอยู่ครับ ดูดนมใหญ่เลย ครับ ตอนนี้น้องก็ครบ3วันแล้วนะครับ เราก็ปล่อยเขามาอยู่กับเข้าฝูงนะครับ จะได้เรียนรู้กันนะครับว่า โลกภายนอกเป็นยังไงบ้างนะครับ น้องเป็นตัวเมียนะครับ ดูดนมเก่งเลย นี่ร้องกันใหญ่ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกแกะนะครับที่คลอดเมื่อกี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตอีกทีนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย โรยัลกู๊ดวิว รีสอร์ทแอนด์ฟาร์ม อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี หมายเลขโทรศัพท์ 0819841986 คิดถึงที่พัก คิดถึง โรยัลกู๊ดวิว รีสอร์ท